สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาดูพลังงานความคิดของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ เรามาดูกันว่าในตอนนี้เวลานี้ พลังความพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาเป็นพลังงานแบบไหน เรามาหาคำตอบจากพี่ไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ เป็นพลังงานแบบไหน จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูพลังงานของเขาในวันนี้กัน ราชาถือถ้วย พลังงานความรักของเขาที่มีต่อคุณมันพุ่งพล่านมาก บอกได้เลยว่าในตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกรักคุณมากๆ และเป็นความรักที่ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ ไม่ว่าในตอนนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นแบบไหนก็ตามนะคะ แต่สถานะความคิดความรู้สึกของเขารวมถึงพลังงานที่เขามีต่อคุณ มันคือคนที่รักคุณมากและไม่สามารถที่จะสะกดเก็บความรู้สึกตัวเองได้อีกแล้ว มันพุ่งพล่านมันอยากบอกคุณเหลือเกินว่ารักคุณมากแค่ไหน อยากแสดงความรักให้คุณเห็นว่าเขารักคุณมากมายแค่ไหน มันเป็นลักษณะของคนที่เก็บอาการเก็บความรักเอาไว้ไม่อยู่แล้วนะคะ ราชินีถือดาบ แต่พอมาเป็นฝั่งคุณ คุณกลับมีกำแพง คุณกลับดุ ช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณดุกับเขามาก เขารู้สึกว่าคุณเข้มกับเขามาก คุณแข็งกับเขามาก และมันกลับกลายเป็นแรงดึงดูดทำให้เขาพลุ่งพล่านในเรื่องของความรู้สึกของตัวเอง คุณแข็ง คุณนิ่ง คุณดูมีพลัง คุณดูมีอำนาจ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขารักคุณ เขาต้องการคุณ เขาชอบคุณในโหมดนี้ เขาชอบคุณในเวอร์ชั่นนี้ แล้วสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้มันดึงดูดพลังงานพลังใจเขามากๆ เขาเป็นแบบนี้ได้เพราะท่าทีที่แข็งขืนของคุณที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ห้าเหรียญคุณกับเขาอาจจะห่างกันไปแล้ว และเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาเหมือนถูกทิ้ง เหมือนถูกทิ้ง แล้วเขามีแต่ความเหงา มีแต่ความหนาวเย็น มีแต่ความเงียบงัน มีแต่ความเหน็บหนาวในหัวใจ คนคนนี้กำลังหาทางออกที่จะกลับมาหาคุณ เพราะเหมือนที่บอกพอคุณนิ่ง พอคุณแข็ง พอคุณไม่อะไรใยดีกับเขาเลย มันกลับกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดทำให้เขามีความรู้สึกกับคุณมาก จนพลังงานความรักที่เขามีต่อคุณมันไม่สามารถนิ่งได้เลย มันพุ่งพล่านมากกว่าที่คุณคิดมากนะคะ อยากบอกว่ารัก อยากเข้ามาหา อยากกอด อยากพูด อยากคุย อยากทำให้คุณมีความสุข อยากทำให้คุณเห็นว่าเขารักคุณมากแค่ไหน และในตอนนี้เขากำลังหาทางออกจากความรู้สึกเคว้งคว้าง ความรู้สึกถูกทิ้ง เพื่อที่จะกลับมาแสดงความรักและความรู้สึกให้กับคุณได้เห็น เจ็ดถ้วย สาเหตุที่เขาถูกทิ้งจ๋ามองว่าเพราะเขาทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือกในชีวิตของเขา แต่คุณว่าแต่คุณก็รู้ตัวเองดีว่าคุณมีคุณค่ามากกว่านั้น คุณไม่ใช่ตัวเลือกทางเลือกของใคร คุณเลยเลือกที่จะตัดเขา เลือกที่จะปล่อย เลือกที่จะตัดหางปล่อยวัด เลือกที่จะไม่สนใจใยดีเขา แล้วกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วมีจุดยืนของตัวเอง ว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวในความสัมพันธ์ คุณก็ไม่ขออยู่ตรงนั้น ถึงแม้คุณจะรักเขาก็ตาม ความชัดเจนของคุณ ความเด็ดเดี่ยวของคุณ มันทำให้เขาตัดสินใจ ตัดสินใจเลือกคุณ เพราะใจของเขามันเด่นชัดขึ้นมาเลยนะคะ ในวันที่คุณปฏิเสธเขา ชื่อของคุณ ความรู้สึกที่มีต่อคุณ มันชัดเจนขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลย ว่าเขาต้องการคุณแค่คนเดียวจริงๆ ดังนั้นเขาจะกลับมาเลือกคุณในเร็วๆนี้ เก้าไม้เท้า เขารอคอยการติดต่อจากคุณนะคะ ช่วงที่ผ่านมา แต่คุณก็ไม่ทำอะไรเลยกับความสัมพันธ์นี้ คุณใช้ชีวิตของตัวเอง คุณปล่อยเบอร์ปล่อยผ่านเขาไป บางครั้งเขาพยายามทำตัวเรียกร้องความสนใจไม่ว่าวิธีใดก็ตาม เขารู้นะคะว่าคุณเห็น เขารู้ว่าคุณรับรู้ แต่คุณเลือกที่จะไม่สนใจ คุณเห็นจริง แต่คุณมองว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่มีสาระ มันเป็นเรื่องไร้สาระ คุณรู้สึกว่ามาพูดกันตรงๆดีกว่า ใช้วิธีแบบนี้มันเป็นวิธีแบบเด็กๆ ซึ่งคุณไม่ชอบ ดังนั้นในตอนนี้เขาทำทุกวิธีแล้ว โดยการเรียกร้องความสนใจจากคุณ แต่ในเมื่อคุณไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบโต้ เขาก็จะเลือกที่จะติดต่อคุณมา แต่กำลังหาทางที่จะกลับมาแบบ เนียนๆ กลับมาแบบที่ไม่ทำให้ตัวเองเสียฟอร์มมากจนเกินไปนะคะ The Chariot คนคนนี้เป็นคนทางไกลและเขากำลังจะติดต่อคุณมา เหมือนที่บอกช่วงนี้พลังงานเวลาเขาคิดถึงคุณมันพุ่งพล่านมาก อยากบอกว่ารักคุณ อยากบอกให้รู้ว่าคุณสำคัญกับเขา และเขารอคอยคุณติดต่อมานานเกินไปแล้ว เรียกร้องความสนใจยังไงคุณก็ไม่สนใจใยดี เพราะฉะนั้นเขาเลยจะเดินทางมาหาคุณในกรณีที่เขาสามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าหากเขาเดินทางมาหาคุณไม่ได้ เขาก็จะติดต่อคุณมาในช่องทางที่คุณกับเขา เคยใช้พูดคุยติดต่อสื่อสารกัน พลังงานของเขาเป็นคนทางไกลค่อนข้างชัดเจน และเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณในเกือบจะทุกๆด้าน และเขามองว่าเขาช้าไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว เขาต้องรีบเดินหน้ากลับมาในความสัมพันธ์นี้ สี่ถ้วย เขารู้สึกผิดหวังนะคะ เขารู้สึกผิดหวังมาก เพราะเขามั่นใจมาโดยตลอดว่าคุณรักเขา คุณจะต้องยอมเขา คุณจะต้องเป็นฝ่ายตามตื้อตามง้อเขา เขาถึงได้ใช้วิธีเรียกร้องความสนใจแบบเด็กๆกับคุณ แต่พอคุณไม่ทำอะไรมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาประเมินคุณผิด หรือว่าครั้งนี้คุณตั้งใจที่จะตัดเขาแล้วจริงๆ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกกลัวนะคะ คนคนนี้รู้สึกกลัวมากกว่าที่คุณคิด ดังนั้นเขาถึงรู้สึกว่าเขารอไม่ได้แล้ว เขาต้องติดต่อคุณมา เขาต้องมาแสดงออกให้คุณเห็นว่าเขารักคุณและต้องการคุณมากแค่ไหน ราชาถือไม้เท้า และในครั้งนี้นะคะ เขาจะติดต่อมาโดยใช้เหตุและผล เขาจะไม่ใช้อารมณ์ในการพูดคุยกับคุณอีกแล้ว ที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความเป็นเด็กหรืออาจจะมีการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน รวมถึงบางคนอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ได้สละสลวย คำพูดแบบที่ไม่รักษาน้ำใจ แต่ในครั้งนี้เขาจะใช้เหตุผลในการพูดคุยกับคุณ และรับฟังคุณมากขึ้น เขาจะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา และจะไม่ใช้อารมณ์ในการพูดคุยกับคุณนะคะ จะมองว่าเขานิ่งมากขึ้นจริงๆ เพราะมันมีทั้งราชาถือถ้วย และราชาถือไม้เท้า ดังนั้นในครั้งนี้การติดต่อมาของเขา เขาจะชัดเจนให้คุณรู้เลยว่าเขาต้องการพูดคุยกับคุณเพราะอะไร เขาจะบอกคุณตรงๆเลยว่าเขารักคุณมากและเขาคิดถึงคุณมาก เขาจะไม่เล่นตัวอีกแล้ว เขาจะไม่ประดิษฐ์คำไม่เล่นคำอีกแล้ว คนคนนี้จะพุ่งตรงมาบอกคุณว่าเขารักคุณจริงๆ The Empress เพราะเขารู้สึกว่าพอยิ่งห่างกันไป พอคุณมีจุดยืนในชีวิตชัดเจน พอคุณไม่สนใจใยดีเขา พอคุณตัดเขาแบบไม่สนใจอะไรเลย มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละเป็น The Empress ตัวจริง เป็น The Empress ที่เขาอยากให้มีอยู่ในชีวิต เพราะคนแบบเขาจำเป็นจะต้องมีคนที่เข้มงวดอยู่ข้างๆ เขาถึงจะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้ เขารู้ตัวเองดีนะคะว่าเขาต้องการผู้หญิงหรือผู้ชายแบบไหนเป็นคู่ชีวิต ซึ่งลักษณะทั้งหมดมันรวมอยู่ที่ตัวคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองเป็นหลัก ดังนั้นต้องมีคนคอยคุม ต้องมีคนคอยบอกทิศทาง หรือแนวทางการใช้ชีวิต แล้วมันจะทำให้เขาสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ซึ่งเขารู้นะคะว่าถ้าหากเขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เขาต้องเลือกคนแบบคุณมาอยู่ข้างๆ ดังนั้นสิ่งที่คุณเป็นมันยิ่งชี้ชัด จ๋าถึงบอกว่าในวันที่คุณปฏิเสธเขาในวันที่คุณมีจุดยืนชัดเจน ชื่อของคุณมันขึ้นมาอัตโนมัติในหัวเขาเลยว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขารัก เพราะคุณสมบัติทุกอย่างที่เขาตามหา คนที่จะพาเขาไปสู่จุดที่เป็นคนที่ดีขึ้น มันรวมอยู่ที่คุณเท่านั้น ห้าถ้วย เขารู้สึกเสียใจนะคะ ที่เคยมองเห็นคุณเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือก เพราะจริงๆความเป็นคุณมันชัดเจนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่วันแรก วันแรกที่เขาเข้าไปจีบคุณ ก็เพราะว่าเขาคุณดึงดูดเขาด้วยท่าทีที่แตกต่างจากผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่น แต่ในตอนนั้นเขาไม่รู้ใจตัวเอง เขาก็เลยมองหาความรักหรือพยายามตามหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ จนสุดท้ายมันมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตมากกว่าคุณ เลยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ ซึ่งตอนนี้เขารู้สึกผิดกับตัวเองนะคะ เขามองว่าตัวเองโง่มากที่มองไม่เห็นว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เขาตามหามาตั้งแต่แรก ทำไมต้องทำให้คุณเสียใจ ทำไมต้องทำให้คุณเดินหายไปจากความสัมพันธ์ ถึงจะมาเห็นว่าคุณคือคนที่ใช่จริงๆ ในตอนนี้เขารู้สึกผิดกับตัวเองนะคะ The World พลังงานชัดเจนนะคะว่าคุณกับเขาเป็นคนทางไกลกันจริงๆ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอได้นะคะ ในการกลับมาครั้งนี้เขาจะพูดชัดเจนตรงประเด็นไม่อ้อมค้อม เขาจะทำให้คุณสัมผัสได้จริงๆนะคะว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาต้องการคุณมากแค่ไหน และเขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าสำหรับเขาแล้วคุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือคนที่สำคัญมากๆสำหรับเขาและไม่มีใครจะมาแทรกกลางระหว่างเราสองคนได้อีก ชีวิตของเขาหลังจากนี้จะขึ้นอยู่ในมือคุณเท่านั้น เขาจะเชื่อฟังคุณทุกอย่างที่คุณแนะนำมานะคะ The Sun ไพ่ปิดจบสวยงามมากเลยนะคะ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์นี้จ๋าบอกได้เลยว่า ถ้าหากเขากลับมาในความสัมพันธ์ ซึ่งกำลังจะเดินทางกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ภายใน เจ็ด วัน ภายใน เจ็ด วันหรือช้าที่สุดไม่เกินเดือนมีนาคมปีหน้า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง แต่ดูจากพลังงานใจร้อนของเขาจ๋ามองว่าภายใน เจ็ด วันแต่ไม่เกิน เจ็ด สัปดาห์ คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณ และความรักความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาขึ้นเป็นความรักที่สวยงาม ความรักที่ทำให้คุณสามารถยิ้มได้มีเสียงหัวเราะและมีความสุขกับความรักครั้งนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณให้โอกาสกันและกันในครั้งนี้ ชีวิตของคุณและเขายังมีโอกาสเป็นความเป็นอนาคตของกันและกันได้ และยังจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่สร้างความสุขให้กับคนสองคนได้ ดังนั้นความรักในครั้งนี้ยังสามารถให้โอกาสกันได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้ พลังงานของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่สิบสอง ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันที่หก สิบหก ยี่สิบหก ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ